<laughs> พร้อม5อ่านคำตอบ
5
9
1 4
2
1 6
5
2 1
7
2 8
7
3 5
4
3 9
9
4 8
ถูกต้องข้อต่อไป5 1อ่าน7
1 3
3
1 6
5
2 1
9
3 0
1
3 1
8
3 9
โอเคแบบนี้อ่านในใจนะครับพร้อม7 6ลด9 2 4 6ลด4 3ตอบ
1 5
ถูกต้องต่อไป4 3ลด6 7 8 8ลด9ขออีกรอบ4 3ลด6 7 8 8ลด9 3ตอบ
1 8
ถูกต้องต่อไป2 3 4 3 1 8 6 2ตอบ
2 9
ถูกต้องเก่งมาก